เกิดเป็นคนไทย เราทุกทุกคนช่างโชคดี แผ่นดินทองนี้ มีฟ้าให้ความการุณ
คู่บุญแห่งฟ้าคือหยาดฝน หลั่งล้นลงมาเจือจุนต่อเติมสุขทวีคูณช่ำเย็นทั่วแคว้นแดนไทย
เรามีแม่หลวง คอยเอื้ออาทรห่วงหาเรา ไรนาป่าเขา พลิกฟื้นรักพันธุ์พืชไพร
แผ่วทางสร้างเสริมให้สืบสานรอบรู้ในงานศิลป์ไทยเยี่ยมเยือนไปถึงแดนใด ทุกจางห่างหายทันที
ดังหยาดเพชร เม็ดใส น้ำพระทัย แม่ฟ้า พรหมพรางมาทั่วถึงเย็นไปทุกที เธอหยาดฟ้า คู่พระบารมี สมเด็จพระราชินี คู่ฟ้า คู่แผ่นดิน ดังหยาดเพชร เม็ดใส น้ำพระทัย แม่ฟ้า พรหมพรางมาทั่วถึงเย็นไปทุกที เธอหยาดฟ้า คู่พระบารมี สมเด็จพระราชินี คู่ฟ้า คู่แผ่นดิน สิ่งที่แม่หลวงมอบให้เรานั้น คือพระปณิธานแน่วแน่ เรายังต้องช่วยดูแลและคอยสืบสาน จากนี้ ดังหยาดเพชร เม็ดใส น้ำพระทัย แม่ฟ้า พรหมพรางมาทั่วถึงเย็นไปทุกที เธออยากฟ้า คู่พระบารมี สมเด็จพระราชินี คู่ฟ้า คู่แผ่นดิน
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
จังหวัดจันทบุรีปล่อยขบวนรถนำสิ่งของไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้เพิ่มเติมต่อเนื่อง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงพาณิชย์ตรวจติดตามสถานการณ์การนำเข้ามันสำปะหลังและผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังและบรรยากาศการค้าการลงทุนชายแดนจันทบุรี ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My News สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว My New ประจำวันศุกร์ที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ ทางช่องรายการที่ สี่ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน นางสาวกัญญาจันทิมาค่ะ วันนี้เราเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ จังหวัดจันทบุรีปล่อยขบวนรถนำสิ่งของไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ เพิ่มเติมต่อเนื่อง ที่บริเวณลานหน้าศาลากลางจังหวัดจันทบุรี นายธนพลกิจการ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี นำหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมปล่อยขบวนรถขนสิ่งของไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ โดยครั้งนี้เป็นสิ่งของที่ประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรี ร่วมบริจาค โดยมีการจัดประกอบด้วยข้าวสาร ปลากระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เวชภัณฑ์ยา ของจำเป็นสำหรับเด็กและสตรี แพ็ครวมกันเป็นชุดๆ จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชุด และน้ำดื่มอีก ห้าร้อย โหล ซึ่งจะนำส่งไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม ที่สมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และหลังจากนี้จังหวัดจันทบุรีจะปิดศูนย์รับบริจาคสิ่งของที่บริเวณลานหน้าศาลากลาง แต่ยังคงเปิดรับทานน้ำใจของชาวจังหวัดจันทบุรีที่ประสงค์จะบริจาคผ่านสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด ส่วนเงินสดสามารถบริจาคผ่านบัญชี กองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย สำนักนายกรัฐมนตรี ทำเนียบรัฐบาล ธนาคารกรุงไทย สาขาทำเนียบรัฐบาล หมายเลขบัญชีศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า ห้า ศูนย์ โรงเรียนสฤษดิเดชจัดงาน Open House นำเสนอรูปแบบกิจกรรม นิทรรศการ และผลงานการจัดการศึกษาของโรงเรียน ที่ห้องประชุมโรงเรียนสฤษดิเดชจังหวัดจันทบุรี โรงเรียนสฤษดิเดชในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่ง จากกิจกรรม Open House เปิดบ้านสฤษดิเดชขึ้น ตามแนวทางยุทธศาสตร์ของสำนักงาน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อนำเสนอรูปแบบกิจกรรมนิทรรศการ วิธีการและผลงานการจัดการศึกษาของโรงเรียนสฤษดิเดชที่ผ่านมาและกำลังจะดำเนินการต่อไป ซึ่งประกอบด้วยการจัดหลักสูตรทั่วไป หลักสูตรอังกฤษโปรแกรม และหลักสูตรห้องเรียนพิเศษ วิทย์คณิตเข้มข้น ต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง ผู้ปกครอง ชุมชน ตลอดจนหน่วยงานที่ให้ความสนใจการจัดการศึกษาของโรงเรียนสฤษดิเดช โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้รับรู้ และเข้าใจถึงบทบาทหน้าที่ของโรงเรียนของผู้ที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนแนวทางการส่งเสริมบุตรหลานในวัยเรียนให้เข้ารับบริการ การจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสม สอดคล้องกับความถนัดและศักยภาพของผู้เรียน โดยในวันนี้ได้รับเกียรติจากวาทีร้อยโทกำพลผลพฤกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนสฤษดิเดช เป็นประธานในพิธีเปิดงาน พร้อมด้วยคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และบุคลากรสนับสนุนเข้าร่วมงาน คณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีตบเท้าเข้าขอพรพร้อมรับนโยบายบริหารจังหวัดจากพ่อเมืองจันทบุรีเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ห้องรับรองศาลาการจังหวัดจันทบุรี นายวิทูรัตน์ศรีนาม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ให้การต้อนรับคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี นำโดยนายธนพลกิจการ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ดอกเตอร์ปวีณา จาริยทิติพงศ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ตลอดจนประธานสภา สมาชิกสภาจังหวัดจันทบุรี ที่เข้าอวยพรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้มอบข้าวกล้องหอมมะลิอินทรีย์ จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน คนตะปอน อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี เป็นของที่ระลึกให้กับคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัด โอกาสนี้นายวิทูรัตน์ศรีนาม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้ถือโอกาสมอบนโยบาย และแนวทางการขับเคลื่อนภารกิจสำคัญ ในการบริหารงานท้องถิ่น ซึ่งจะนำไปสู่แนวทางในการพัฒนาจังหวัดจันทบุรี ให้สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยเน้นการทำงานร่วมกันทั้งระดับจังหวัด ระดับท้องถิ่น และระดับพื้นที่ ซึ่งหากมีอุปสรรคอื่นใดทางจังหวัดพร้อมเต็มที่ที่จะให้การสนับสนุนต่อไป คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันกับข่าว My News ช่วงที่สองค่ะ
从事发时的监控来看，一辆红色的私家车在由北往南行驶至丁字路口时，准备左转弯缓行进入。就在此时，一辆由南往北行驶的水泥槽罐车突然疾驶而来，避让不及，槽罐车侧翻滑行，把私家车盖压以后滑行了近二十米，路边的一个路灯也被压翻。
那从现场呢，我们可以看到小车已经被撞得面目全非了，而在地上呢也有明显的血迹。而在我的左手旁边呢，那辆大车已经侧翻在地，消防人员正在紧急的施救当中。
事故现场凌乱不堪，一辆红色的大众菠萝车像是被拧过了麻花，侧翻在路边，碎玻璃、塑料片散落一地。
มิติใหม่ของการรวมพลังของภาครัฐเอกชนและประชาชนแบบครบวงจร ที่จะนำไปสู่ความเข้มแข็งของชุมชนแบบยั่งยืน คือบริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด
วันนี้เราต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับภูมิภาคต่อภูมิภาค กลุ่มจังหวัดต่อกลุ่มจังหวัด แล้วก็ภายในจังหวัดของตัวเอง นะมันจะต้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันแลกเปลี่ยนสินค้าให้มันกว้างขวางไกลไปถึงที่อื่นด้วยนะเปิดช่องทาง ทางเลือกให้กับประชาชนนะมันมีสามทางตอนนี้คือภาคธุรกิจ ที่มีบริษัทประกอบการอยู่แล้วอันที่สองคือพ่อค้าคนกลางอันที่สามคือบริษัทประชารัฐ ซึ่งจะเป็น ของประชาชนที่มีถือหุ้นส่วนเป็นส่วนใหญ่ที่สุดในนั้นแล้วก็ผลกำไรออกมาก็ไม่ได้ไปแบ่งปันใคร มาเป็นขยายเป็นกองทุนทำอย่างอื่นต่อไปให้มันกว้างขึ้นเรื่อยๆ
บริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด ดำเนินงานในรูปแบบ Social Enterprise หรือวิสาหกิจเพื่อสังคม เน้นการพัฒนาสังคม ไม่ใช่เพื่อกำไรสูงสุด และไม่มีการปันผลแก่ผู้ถือหุ้น โดยใช้พื้นที่เป็นตัวตั้ง จับมือเป็นภาคี ตั้งบริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด โดยระดมทุนจากภาคเอกชน ผลักดันให้เกิดผล เน้นที่การแก้ไขปัญหาจุดอ่อน ด้านการตลาดของผู้ประกอบการในพื้นที่ บริหารในรูปแบบคณะกรรมการประชารัฐ โดยบริษัทจะเข้าไปช่วยขับเคลื่อนสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับชุมชน สาม ส่วน คือ เกษตรกรรม การแปรรูป และการท่องเที่ยวโดยชุมชน ไม่ปันผลกำไร แต่จะนำไปลงทุนใหม่ เพื่อสร้างรายได้ชุมชนแบบยั่งยืน ให้ลูกหลานในชุมชน โดยมี ห้า วิธีการง่ายๆ คือ หนึ่ง เป้าหมายหลักเพื่อสังคม สอง เป็นธุรกิจที่มีรายได้หลักมาจากสินค้าและบริการ สาม กำไรต้องนำไปขยายผล สี่ บริษัทต้องจัดการตามแบบธรรมาภิบาล ห้า ต้องจดทะเบียนในรูปแบบของบริษัท โดยจัดกลุ่มแผนงานออกเป็น สิบแปด กลุ่มจังหวัด และกระจายสู่พื้นที่ เจ็ดสิบหก จังหวัด ดำเนินงานระยะที่ หนึ่ง เริ่มจาก ห้า จังหวัด ได้แก่ ภูเก็ต เพชรบุรี อุดรธานี เชียงใหม่ และบุรีรัมย์ โดยจังหวัดภูเก็ตเป็นต้นแบบนำร่อง โครงการบริษัทประชารัฐรักสามัคคีประเทศไทยจำกัด จะช่วยแก้ปัญหาที่ชุมชนเป็นผู้ผลิต แต่ขาดการจัดการเชิงธุรกิจชุมชน รัฐจึงเข้าไปช่วยแก้ปัญหาด้วยการสร้างอำนาจซื้อให้กับชุมชน เพื่อให้ชุมชนเข้มแข็ง หากชุมชนเข้มแข็งและอิ่มท้อง การขยับเศรษฐกิจฐานรากจะเข้มแข็ง นำไปสู่การปฏิรูปประเทศ ตามยุทธศาสตร์ประเทศไทยมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้เรากลับมาพบกันกับข่าว My News ช่วงที่สองค่ะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงพาณิชย์ ตรวจติดตามสถานการณ์การนำเข้ามันสำปะหลัง และผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง และบรรยากาศการค้าการลงทุนชายแดนจันทบุรี ที่จุดผ่อนปลนทางการค้าบ้านซับตารี อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี นายวินิจฉัยแจ่มแจ้ง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงพาณิชย์ พร้อมคณะได้เดินทางมาตรวจติดตามสถานการณ์การนำเข้ามันสำปะหลัง และผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง รวมทั้งบรรยากาศการค้าการลงทุนชายแดนจันทบุรี เพื่อเป็นข้อมูลในการส่งเสริมการค้าการลงทุน การป้องกันและแก้ไขปัญหาผลผลิตทางการเกษตรล้นตลาด การบริหารจัดการสินค้าภาคการเกษตร ภายในประเทศ กระชับสัมพันธ์ประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชา โดยนายพงษ์พัฒน์วงศ์ตระกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นำส่วนราชการ ผู้แทนสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดน รวมทั้งผู้ประกอบการให้การต้อนรับและบรรยายสรุป หลังจากดูพื้นที่ที่จุดผ่อนปลนทางการค้าบ้านซับตารี อำเภอสอยดาวเสร็จแล้ว คณะของผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำกระทรวงพาณิชย์ จะเดินทางไปติดตามสถานการณ์การค้าการลงทุน ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลม ตำบลเทพนิมิตร อำเภอโป่งน้ำร้อน และในวันรุ่งขึ้น นายวินิจฉัยแจ่มแจ้ง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงพาณิชย์ พร้อมคณะจะเดินทางมาตรวจติดตามสถานการณ์การนำเข้ามันสำปะหลัง และผลิตภัณฑ์มันสำปะหลัง ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาด ตำบลคลองใหญ่ อำเภอโป่งน้ำร้อน ต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยตอนบนมีอากาศเย็น และอุณหภูมิจะลดลง สามถึงหก องศาเซลเซียส แต่ยังคงมีฝนบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วย ส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนลดลงในระยะนี้บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศจีนตอนใต้ และเวียดนามตอนบนแล้ว คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมลาว และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยในวันพรุ่งนี้ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นลง โดยอุณหภูมิจะลดลง สามถึงหก องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด มกราคม มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทย มีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น โดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ โดยอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากบริษัท My Cable ที วี จำกัด ทางบริษัท My Cable ที วี จำกัด มีความต้องการรับสมัครช่างเทคนิค สาม อัตรา คุณสมบัติ เพศชาย อายุไม่เกิน สามสิบ ปี จบการศึกษา ปวช ปวส สาขาไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ สามารถขับรถยนต์ได้ และตำแหน่งการตลาดจำนวน สอง อัตรา คุณสมบัติ เพศหญิง มีบุคลิกภาพดี ยิ้มแย้มแจ่มใส รักในการขาย ถ้ามีประสบการณ์จะรับพิจารณาเป็นพิเศษ ผู้ที่สนใจสามารถสมัครได้ด้วยตนเอง ที่บริษัท My Cable ที วี จำกัด ตั้งอยู่หลังบขส.จันทบุรี หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด หรือ ศูนย์ สาม เก้า สาม สอง สาม สี่ ศูนย์ หก ค่ะ ทั้งหมดนี้คือข่าว My News ของวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะ ดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาและทีมข่าว My News ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.